รู้หรือไม่ว่าการมีสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของสุขภาพทางกายโดยรวม การละเลยในการดูแลสุขภาพช่องปากจนเกิดปัญหาฟันผุ เหงือกอักเสบ หรือปัญหาอื่นๆ อาจส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของร่างกาย เช่น โรคติดเชื้อในปอด โรคติดเชื้อในกระแสเลือด โรคเบาหวาน โรคกระดูกพรุน โรคอ้วน และภาวะแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์ วิธีการดูแลสุขภาพช่องปากโดยทั่วไปคือ การแปรงฟันเป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยวันละสองครั้ง หรือหลังมื้ออาหาร เพื่อยับยั้งการเกิดคราบจุลินทรีย์ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดฟันผุ เลือกใช้แปรงสีฟันที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน เช่น มีมอก.มีสัญลักษณ์แปรงติดดาว เป็นต้น เลือกขนาดแปรงที่เหมาะกับช่องปาก ขนแปรงไม่นุ่มไม่แข็งจนเกินไปเลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ซึ่งช่วยปกป้องฟันให้แข็งแรง โดยใส่ใจกับการอ่านฉลากก่อนซื้อมากขึ้น เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพฟันของตนเอง พบทันตแพทย์เพื่อเสริมสร้างการป้องกันเป็นประจำทุกปี เพื่อรับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพช่องปากอย่างถูกวิธี นอกจากจะช่วยรักษาฟันให้ใช้งานได้นานขึ้นแล้ว ยังช่วยรักษาเงินในกระเป๋าจากการรักษาซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าได้อีกด้วยที่ผ่านมาประเทศไทยได้มีการวางแนวทางการส่งเสริมป้องกันสุขภาพตามหลัก Ottawa Charter มาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการส่งเสริมป้องกันโรคในช่องปากตามกลุ่มวัย ดังนี้ วัยเด็ก ปัญหาสุขภาพช่องปากในเด็กไทย เด็กทารก พบความเสี่ยงจากโรคปากแหว่งเพดานโหว่ หนึ่งถึงสองจุดห้า คนต่อ หนึ่งพัน คน หากไม่ได้รับการรักษาทันที อาจส่งผลให้เด็กดูดกินนมลำบาก เติบโตช้า และมีปัญหาด้านการสื่อสารในอนาคต เด็ก ห้า ขวบ กว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาฟันผุเฉลี่ยคนละ สี่จุดห้า ซี่ และเสี่ยงน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ เมื่อเทียบกับเด็กที่ฟันผุน้อยกว่า สี่ ซี่ เด็กวัยเรียน มีฟันผุเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่ ซี่ ถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แนวทางการดูแลสุขภาพช่องปากในวัยเด็ก พ่อแม่ผู้เลี้ยงดูควรเข้าถึงความรู้ในการดูแลฟันตั้งแต่ซี่แรกจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้เด็กเกิดความเคยชิน ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ในการดูแลสุขภาพช่องปากทั้งที่บ้านหรือศูนย์เด็กเล็ก เพื่อสร้างเสริมการป้องกันสู่พฤติกรรมเพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคต สร้างสิ่งแวดล้อมปลอดหวานจากของหวานเปลี่ยนมาทานผลไม้หรือขนมหวานน้อยในบ้านและโรงเรียน ขอความร่วมมือจากร้านค้าทั้งในและนอกโรงเรียน และชวนแปรงฟันทุกครั้งหลังทานเสร็จแล้วเพื่อลดโอกาสเกิดฟันผุ เข้ารับบริการส่งเสริมป้องกัน เช่น การเคลือบหลุมร่องฟันเพื่อป้องกันฟันผุ หรือเคลือบฟลูออไรด์เพื่อช่วยให้ฟันแข็งแรง เป็นต้น วัยทำงาน ปัญหาสุขภาพช่องปากในวัยทำงาน ส่วนใหญ่เกิดจากการละเลยการแปรงฟันให้สะอาดดีพอ และการไม่พบทันตแพทย์เพื่อเสริมการป้องกัน จนเกิดอาการหรือโรคต่างๆ เช่น ฟันผุ เกิดจากการบริโภคอาหาร เครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลสูง และละเลยการทำความสะอาด ซึ่งอาจส่งผลต่ออาการอื่นๆได้ เหงือกอักเสบ เกิดจากแปรงฟันแรงเกินไป หรือทำความสะอาดช่องปากไม่ดีพอ จนเชื้อโรคสะสมบริเวณคอฟัน และทำให้เหงือกบวมแดง ปริทัน ร้ายแรงกว่าเหงือกอักเสบ เพราะเชื้อโรคทำลายลึกไปถึงเนื้อเยื่อกระดูกเบ้าฟัน แผลในปากและรอยโรคมะเร็งช่องปาก ส่วนใหญ่พบในผู้ที่มีประวัติพันธุกรรม รวมถึงบุหรี่และสุรา มีอาการเป็นแผลในช่องปากนานเกิน สอง สัปดาห์ ควรรีบพบแพทย์เพื่อรับการรักษาโดยทันที แนวทางการดูแลสุขภาพช่องปากในวัยทำงาน ใช้สิทธิ์ที่มีเข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี แม้ไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยในช่องปาก เพื่อเสริมการป้องกันให้สุขภาพฟันแข็งแรง ใช้งานได้นานที่สุด ไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายไปกับค่ารักษาจากโรค เลือกใช้ผลิตภัณฑ์อนามัยช่องปากที่ได้การรับรองมาตรฐาน ใช้ยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์และแปรงฟันตามคำแนะนำของทันตแพทย์ วัยสูงอายุ ปัญหาสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เหลือฟันในช่องปากเฉลี่ย สิบถึงสิบแปด ซี่ มีการเปลี่ยนแปลงของต่อมน้ำลายและเยื่อบุช่องปาก ทำให้เสี่ยงต่อการสำลักอาหาร เกิดการติดเชื้อที่ปอด ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้ ปัญหาอื่นๆ เช่น ปากแห้ง มีแผลมุมปาก มีกลิ่นปาก เป็นต้น แนวทางการดูแลสุขภาพช่องปากในผู้สูงอายุสำหรับผู้สูงอายุที่เข้าสังคมได้ ใช้เครือข่ายผู้สูงอายุ เป็นช่องทางสื่อสารการดูแลสุขภาพช่องปาก การเข้าถึงบริการ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการดูแลสุขภาพช่องปากด้วยตนเองอย่างถูกวิธี สำหรับผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียง ควรได้รับการสนับสนุนความรู้ในการดูแล มีทักษะในการสื่อสาร และอุปกรณ์ที่เหมาะสม เพื่อสร้างความไว้วางใจ แม้การดำเนินงานตามแนวทางที่กล่าวมานี้ จะพบอุปสรรคด้านการจัดการเชิงระบบที่ซับซ้อน ปัญหากำลังคนด้านทันตบุคลากร และการขาดความตระหนักรู้ในการรักษาสุขภาพช่องปากด้วยตนเองของประชาชน แต่แนวทางส่งเสริมป้องกันสุขภาพช่องปากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่า เป้าหมายที่อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพช่องปากที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นจริงในอนาคตอันใกล้